ไม่ได้มีแค่ดิฉันคนเดียวค่ะคุณบีคะ
ค่ะมีแขกพิเศษด้วยเหรอคะ
วันนี้ยังมีแขกพิเศษนะคะเป็นอีกหนึ่งทีมที่อีกหนึ่งทีม
ค่ะ
wedding ที่ชื่อดังมาก
ค่ะ
ใครไม่รู้จักนี่ไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเชิญ คุณเลจากซีซาเลนะคะ
เราพูดในเรื่องของ part การตกแต่งก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ว่าการตกแต่งก็ต้องเตรียมตัวมาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็คือต้องเตรียมตัวว่าเลือกสีดอกไม้
อือ
ค่ะ
เลือกแบบ
หือ
reference ที่เราอยากได้
ค่ะ
อ่า
นะครับ งบประมา
ค่ะ
ณที่เราเตรียมไว้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ สิ่งที่เราฝันไว้ว่าเราอยากได้งานของเราออกมาเนี่ยประมาณไหน
อืม
เราวาดฝันไว้ยังไง
มากำหนดธีมกันก่อนว่าอยากได้ธีมแบบไหนในงาน
ใช่ ใช่ค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับถูกต้องถูกต้องครับ
เพราะว่าธีมสีเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหไม่ได้มีไอเดียไม่ได้มีอะไรเลยมาแบบ blank ๆเลย
ใช่
ใช่
มาถึงพวกเราเนี่ยพวกเราก็จะเริ่มให้ไอเดียกับน้องๆไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
พอเรารู้ว่า
ค่ะ
budget เนี่ยเท่าไหร่มี
ค่ะ
ค่ะ
เท่าไหร่นะครับเราก็จะแนะนำได้ว่า ในงานเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
เออ
อ่า
เออ
เช่นมี photo backdrop
ค่ะ
อ่า
แกลเลอรี่อุโมงค์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โต๊ะลงทะเบียน
เออ
ค่ะ
เวที
ค่ะ
แล้วก็เค้กอันนี้คือเบื้องต้นที่ต้องมีในงาน
เออ เรื่องของการซ้อมคิวอันนี้คุณเลกับว่าเดี๋ยวน่าจะเหมือนกันน่าจะไม่เหมือนกัน
ซ้อมครับ ซ้อมครับ
เราต้องมีการซ้อมคิวคู่บ่าว
ค่ะ
ซ้อมคิว
สาว
ใช่ครับ
เพื่ออะไรบางคนบอกว่าพี่งั้นซ้อมคิวเนี่ยขอไปซ้อมก่อนวันงานได้ไหม อ่ะ
ซ้อมได้ไหม
เออ
ได้ไหม
จริงๆซ้อมได้ครับ
ค่ะ
ใช่
แต่เนื่องจากว่าห้องเนี่ยไม่ได้เตรียมไว้สำหรับการซ้อม
ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับการ
เจ้าหน้าที่ด้วย
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เออ
ห้องบางทีไม่ได้เปิดไฟไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เปิดอะไรเลย
ค่ะ
ค่ะ
เวทีก็ไม่ได้เซตห้องก็จะโล่งๆอะไรอย่างนี้ครับเพราะนั้นคือการที่เราจะไปซ้อมในวันที่ไม่ใช่จัดงานเนี่ยก็จะลำบากนิดนึง
ค่ะ เออ
ชุดก็ไม่ใช่ชุดวันจริงด้วย
ใช่
ใช่
รองเท้าด้วยเ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
พราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการซ้อมคิวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
ค่ะ
ทั้งทีมไม่ว่าจะทีมพี่ว่านหรือทีมของคุณเรเองเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้ค่อนข้างมาก
ใช่
เพราะหนึ่งคือเป็นการเตรียมบ่าวสาวเนี่ยไม่ให้เกิดความประมาทในช่วงเวลาจริง
ถูก
สองคือการฝึกซ้อมการเดินในชุดจริง
ใช่ครับ
ค่ะ
รองเท้าจริงเพราะว่าเวลาที่เราเดินจริงๆเนี่ยพื้นที่โรงแรมหรือสถานที่จัดงานเนี่ยมันไม่ได้พื้นโดยส่วนใหญ่ไม่ได้พื้นเรียบแบบนี้
ค่ะ
ใช่
มันจะเป็นพรม
อ่าฮะ
ใช่ครับผมจะเนื้อหนากว่านี้ไม่ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผมอัดเรียบแบบนี้
ไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วก็
ใช่ครับ
บ่าวสาวเนี่ยชุดเนี่ยบางคนเนี่ยอลังการมาก
ใช่
ใช่
มีการปักมีคริสตัลมีนู่นมีนั่นมีนี่ที่หาง
หางปลายาวไปอีก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาชุดที่มีคริสตัลเยอะๆหรือว่าการปักเยอะๆจะเหมือนกับว่าเจ้าสาวเนี่ยเวลาเดินเนี่ยมันจะเหมือนลากชุดตัวไปก่อนแล้วชุดตามทีหลัง
อืม ค่ะ ใช่
ใช่ครับ
ใช่
นึกออกใช่ไหม
ใช่
ใช่
คะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
ถูกต้องครับ
ตรงนี้มันเป็นเทคนิคของการเดินที่บ่าวสาวเองควรจะต้องให้ความสำคัญมากๆนะคะ
ครับ
ต้อง
พยายามเตรียมตัวเองให้พร้อมและลงมาซ้อมคิวกับทีมงานให้ได้
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่พวกเราเนี่ยอยากจะฝากไปถึงเจ้าบ่าวเจ้า
ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับคือรองเท้าเนี่ยจริงๆมีหลากหลายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆรองเท้าก็ต้องดูว่ารองเท้าเรียบหรือว่ารองเท้าเดี๋ยวนี้จะมีปักเพชรปัก
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ลูกไม
อ่า
้ มีใส่หมุดอะไรต่างๆนะครับเวลาเดิน
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันจะเกี่ยวชุดกันยิ่ง
เออ
ค่ะ
ชุดที่มีลูกไม้เยอะๆแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีการเกี่ยว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วชุดก็จะทำให้ชุดเสียหายบางทีบางร้านเนี่ยจะต้องปรับบ่าวสาวเพราะว่าชุดขาดอะไรเงี้ยครับ
เออ
ค่ะ
เออใช่ต้องระวัง
เพราะฉะนั้นคือทีมงานที่เราดูแลเนี่ยเราจะต้องดูด้วยว่า ก็คือป้องกันทั้งสองฝ่ายว่าไม่ให้ทางบ่าวสาวเนี่ยโดนปรับจากละ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ชุดเสียหายอะไรเนี้ยครับเพราะฉะนั้น
อ่าค่ะ
สงสารทางร้านก็
ใช
ใช่ใช่ค่รับใช่
สงสาร บ่าวสาวเองเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ใช
เราต้องไม่ปล่อยครับต้อง
่
ถูกต้อง
ช่วยว่าทั้งสองทางเลยว่า
เออ
ชุดถ้าติดแล้วก็ถึงชุดเกิดมีปัญหาไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่
เดินวันนั้นต้องสะดวกแล้วก็สามารถเดินในพิธีการ จนเสร็จพิธีการได้จะเป็นประธานลำดับแรกแต่ว่าเราจะแนะนำทางเจ้าสาวว่าบ่าวสาวว่า
อืม
ท่านที่ขึ้นคนแรกก็จะเป็นตำแหน่
อ่า
งหรืออาวุโสสูงสุด
ค่ะ
เออ
ใช
ที่ทางของ
สำคัญ
่ค่ะ
ฝ่าย ชายหรือฝ่ายหญิงก็ได้แต่ว่าเราต้องดูว่าท่านที่สองที่จะขึ้นเนี่ยตำแหน่ง
ค่ะ
หรืออาวุโส
แล้วก็อาวุโส
น้อยกว่าไหมอืมค่ะ
มากใช่ครับถูกต้องครับต้องดูก่อนด้วยว่าเพราะบางทีเนี่ยมันก็จะมีการแบบเอ๊ะทำไมอาวุโสน้อยกว่า
อืม
ถึงขึ้น
แล้วขึ้นก่อนอะไร
ใช่
ก่อน
ค่ะ
เงี้ยครับ
ค่ะ
ก็จะมีคำตำหนิจากทางท่านผู้ใหญ่มาได้อะไรเงี้ยครับก็
อืม
ค่ะ
จะเจ้าภาพก็จะทำให้รู้สึกลำบากใจอะไรเงี้ยครับเราก็จะต้องคุยกันก่อนเรื่องของท่านประธานที่จะขึ้นก่อนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยบ่าวสาวเองเนี่ยบางคนมาถามบอกว่าประธานเนี่ยในงานเนี่ยจำเป็นไหมจะต้องมีท่านเดียวก็บอกว่าไม่จำกันแล้วแต่น้องเพราะว่า
แล้วแต่ใช
กี่ท่าน่ก็ได้
บางทีเนี่ย
ค่ะ
เรามีผู้ใหญ่ที่ให้ความเคารพเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
ใช่
จะมีเจ้านายฝ่ายชายเจ้านายฝ่ายเจ้าสาว
เจน
ใช่
มีผู้บังคับบัญชาของคุณพ่อมีผู้บังคับ
ญาติผู้ใหญ่
ใช่ครับ
บัญชาของคุณแม่
ค่ะ
มีโอ้โหหลากหลาย
ใช่
เรียกว่าเยอะมากแต่ว่าถ้าให้คำแนะนำเนี่ยก็คือท่านแรกเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นท่านประธานที่แบบว่ามีความอาวุโสสุดตำแหน่งใหญ่สุด
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่จะขึ้นมาทำการสวมพวงมาลัยหรือกล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว
ค่ะ
ส่วนท่านอื่นๆที่ขึ้นมาต่อจากนี้ก็ลำดับความอาวุโสหรือตำแหน่งก็จะลดทอนลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
นะคะก็จะขึ้นมากล่าวอวยพรก็สามารถที่จะขึ้นได้แต่ให้คำแนะนำว่าไม่ควรเกิน3แม่คุณเล
ใช่ครับถูกต้องครับไปขอบคุณแขกบนเวทีเพราะฉะนั้นคือเราต้องคุยกันก่อนว่าคุณพ่อคุณแม่จะขึ้นไหมซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ต้องระบุมาใช่ใช่
อันนี้ต้องระบุเนาะ มาถัดมานะคะหลังจากนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์พูดคุยกับคู่บ่าวสาวนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองเนี่ยเป็นมือใหม่อย่างที่บอกไว้บางท่านเนี่ยไม่ได้เจนเวทีการขึ้นมาด้านบนเวทีก็จะมีความรู้สึกประหม่า
เข
ตื่นเต้น
ิ
ตื่น
ตื่น
นๆ
เต้น
เต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราขึ้นมาพูดกันบนเวทีเนี่ยการเตรียมคำถามในการสัมภาษณ์เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยโดยปกติในส่วนของพี่วาดเองเนี่ยพี่วาดมาจะให้คู่บ่าวสาวเนี่ยได้รู้ก่อนว่า
ครับครับ
จะถามอะไร
ถามอะไรใ
จะถามอะไร
ค่ะ
ช่ครับ
ตัวเองจะได้ไปเตรียมคำตอบมาแต่สิ่งที่พี่วาด
ใช่
อยากจะได้จากคู่บ่าวสาวเลยไม่ได้อยากได้ความ perfect
อ่า
ของคำพูดใดๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้โดยส่วนตัวของพี่วาดนะ
ครับ
ค่ะ
ด้วยความที่พี่วาดอยากได้ความมี inner ของงานมากกว่าเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยให้เราแค่รู้ว่าเราจะต้อง ตอบอะไร
ครับ
แล้วให้ตอบจากความรู้สึก
ใช
ฮะ
หรือตอบจากความเป็นจริง
่
มันจะได้ความรู้สึกโดยแท้จริงณช่วงเวลานั้น
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องท่องสคริปต์มาน้องไปเตรียมคำพูด wording สวยงามเป๊ะ
ครับ
เวลายืนบนเวทีน้องประหม่า
ครับ
จะอาจจะจำไม่ได้
น้ องจำไม่ได้
กังวล
พอจำไม่
ใช่
ค่ะ
ได้แล้วก็ยืนแบบ
ใช่
จะพูดว่าอะไรนะ
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกมันเกิด
นึกไม่ออกว่า
ค่ะ
dead air ทันทีนะ
ท่องอะไรมาอะไรใช่
อันเนี้ยคือสิ่งที่แบบว่าบางคนอ่ะกังวล เกินไป
ใช่ครับ
ใช่
กังวลมากเกินไป พี่วาดอยากบอกว่าคำพูดที่เราจะตอบ หรือคำพูดอะไรต่างๆ ที่เราจะพูดบนเวที ไม่จำเป็นต้องพูดยาว
ใช่ครับ
ใช่ ค่ะ
คุณพูดสั้นได้ แต่คำพูดนั้นจะต้องเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ
ถูกต้องครับ
ใช
นี่คือ่สิ่งที่เราอ่ะอยากได้จากคู่บ่าวสาว
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่
แล้วเวลาที่เราเป็นพิธีกร เวลาที่เราเจอบ่าวสาวที่ inner กับเรามา มันจะรู้สึกได้ถึงทุกคนเองที่อยู่ในงานก็จะรู้สึกได้ด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
มัน Impact ไปถึงข้างล่างเลยนะว่าอันนี้เป็น feeling เขาจริงๆที่เขาอยากจะพูดต่อ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
กันอยากจะบอกต่อกันอันนี้ก็คือความรู้สึกของเขาเลย